มืดมืด
มีอะไรพี่แดง
ใจจะขาด
ฮะต่อมาแล้วมี
ฮะ
ย
อะไร
ใจจะขา
จะเป็นขาวดำอยู่แล้วนะใจจะขาดเนี่ย
ด แล้วเอ
คุณอนุวัฒน์
อืม
ย
ขาดแน่นอนเลย
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะเป็นขาว
อ่ะพี่แดงช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เอาละเอาละอย่ามันจะ
อืม
ยังไม่จบนะพี่แดงต่อเลยค่ะ
ขาดมากกว่านี้เลย
นะ
พี่แดงยังไม่จบเลยกำลัง
แดงบอกว่าเดี๋ยวจะเป็นขาวดำใจจะขาด
อืม
เออ FC เดี๋ยว
นี่นะคะพี่แดงนักร้องตัวจริงเสียง
ช่องช่องอื่นอย่าอย่า
นักร้องตัวจริง
จริง
ไปว่าผมนะ
เอา
ที่ไหน
ค่ะ
ผมก็สนุก
แดงร้องเลย
นักร้องตัวจริงเสียงจริงอ่ะ
สนุกไป
ร้อง
อยู่กัน
ตั้งใจฟังอยู่ค่ะ
อะไร
ร้องเพลงอะไรก็ได้
FC ตั้งใจฟังอยู่นะคะนี่
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย
เฮ้ยอย่างนี้ต้องยืนตรงนะครับต้องยืนตรงเลยอย่างนี้
ค่ะนี่
เป็นประช
เพลงชาติขึ้นต้อง
นักเรียน
ารัฐ
ยืนตรงเลยครับ
ฮะโอ้โห เป็นไงโอ้โหนี่คนรักชาติจริง
เด็กชายอนุวัฒน์ร้องเพลงชาติแล้วยืนตรงทันทีเลยนะคะนี่
ๆเลยนะเนี่ยฮะ คนรักชาติมากเลยเนี่ย
ใช่ อืม
รักชาติจริงๆค่ะ
อืม รักชาติ
คุณอนุวัฒน์ศูนย์
ค่ะ
รักชาติสิริ
หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
ชัย โอ FC มาอีกคนแล้วนะครับเนาะโอ้
ตายแน่
เอามาอีกคันนึง
โหดู
FC มา
แล้วครับ
มาอีกคันแล้วนะ
อีกแล้วเหรอ
ๆ คุณ
มา
ดู
มายา
เยอะวันนี้มา
FC นะฮะ
นะจ๊ะชาแนลนะคะ
วันนี้ FC มาทั้ง
ตัวนี้มา
ภาพมืดครับ
วัน
กล้องสะทุสะท้อนแสงบอก
ถี่มากเลยเนาะ อืม
อ่า
สะท้อนแสงครับ
ภาพมันสะท้อนแสงค่ะเพราะว่า
เยอะมากเลย
อ่ะ
แสง
เอายังไม่ครบแปดนาที
อืม
อ่าชัดไหมคะ
เหรอครับ
ยังค่ะ
ชัดไหม
ยังใช่ไหม
อ่าแล้วจะเอาอะไรอีกอ่ะ
ก็ร้องเพลงยังไม่จบ
อ่าร้องเพลงไม่จบ
ว่าจะให้พี่แดง
หาร่ม
เลย
ต่อ
มาตั้งตรงนี้เนาะ
เดี๋ยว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 
อืม
เอาเอาอะไรอีกอ่ะ
เอาดอกบัวตูมบัวบานน่ะพี่
บทตุมพนะ
อ่ะค่ะ ลดแสงลงหน่อย
บัวตูมบัวบานน่ะ
แม่นึกขึ้นได้ก็ร้องไปเลยนะเนี่ย
โอ้กินกระบอกไหม
มันไม่ใช่นะ
ลงเรือน้อย
อ่า
เออสุดยอด
ลอยวน
เลย
อ่า
เลย
นะคะเดี๋ยวมาเยอะๆก่อนนะคะ
ตอนนี้น้ำท่วมอยู่ด้วย
ในสายชน
เดี๋ยวแม่บ้าน
อ่า
ห้วยละหาน
อ่ามีข่าวดีมาบอก
อืม
มีทั้งบัวตูมบัวบาน
ใช่ไหม
ดอกใบไว้การงามตา
ถ้าน้ำสูงมากจะเก็บบัวไม่ได้
เมื่อลมพัดมา
บัวจมน้ำอ่ะ
ต้องน้ำลงบัวจมน้ำ
ชื่น ใจ
อืม
โอ้
อืม
ต้องน้ำลดก่อนนะคะแล้ว
ยเพลงนี้สุดยอดเลยพี่อนุวัฒน์
นะ
ค่อยลงดำนะคะ
มันร้องต่อยังไงล่ะจำได้แค่เนี้ย
อืม นะ
อ้าวจำได้แค่นี้เหรอ
อืม
จำได้แค่นี้ครับ
อืม
ขอบคุณ
อ่าพี่แดง
พี่แดง
ค่ะ ขึ้นมาแล้วยี่สิบ
อืม
พี่อนุวัฒน์ร้องหมดได้ครึ่งท่อนแล้ว
สองท่านนะคะเหลือขอบคุณค่ะสามร้อยเจ็ดสิบห้าไลค์นะคะเกือบหนึ่งชั่วโมง
นะ ผมร้องกระบอกได้ไหมกระบอก
โอ้ยพี่แดงก็ร้องต่ออีกหน่อย
แม่บ้านไม่แม่บ้านไม่ค่อยได้อยู่ในไลฟ์นะคะ
อ๋อ
อย่าเพิ่งกินกระบอกนะ
ให้เดินหนีเมื่อกี้นะคะ
อ่า
ยังไม่หมดหรอกเดี๋ยวคั่วให้ใหม่อีก
ขออภัยด้วยค่ะเด้ อ
นะ
นะคะ
เดี๋ยวกล้วยใหม่อีก
นะ
ดูหน้าอนุวัฒน์นะ
กล้วยใหม่อีก
อ่ะ
ผมกลัวจะไม่ทันน่ะ
ให้ร้องเพลงก่อน
ดูก็ดูหน้าพ่อปู่ไปด้วยนะคะ
ทันทันทันค่ะ
เอาเอา
อืม
นี่ร้องเพลงร้องเพลงไปด้วย กินกล้วยไปด้วยกินกระบอกไปด้วยนะ
แดดมันส่องนะคะ ต้อง
อืม
คะอยู่ที่กกอกนะคะอบอุ่นนะคะ
ขออภัยด้วยเด้อ
อืม
หาร่มมาตั้ง
นี่ครับ
อ่า ตอนนี้มียี่สิบสองท่านนะคะ
หืม
อ่า เดี๋ยวแม่บ้าน อ่า มีข่าวดีมาบอกนะคะ
เอาข่าวดีมาบอก
ข่าวดีตั้งใจฟังข่าวดีค่ะ
มีข่าวดีมาบอก
แม่บ่าวหอมเขาจะไอแจกกระบอก
อ่า ขอเชิญร่วมสร้างฉัตรนะคะ
โอ้โห
ฉัตรฉัตรแก้วนะคะ
นี่ข่าวดีเลยนะเนี่ย ผมดู
แก้ว
ยอดพระธาตุเจดีย์แก้วชัยมงคลนะคะ
แล้วเนี่ย มัน นะ
อ่า วัดดานพระอินทร์นะคะ
นึกว่าจะแจกกระบอก
อ๋อ
อืม
วัดดานพระอินทร์นะคะ
ค่ะ
ณวัดดานพระอินทร์นะคะ
อืม
จะทอดนะคะ ในวันที่ 23 ตุลาคมนี้นะคะ เป็นวันทอดอ่าต้นกฐินของเราด้วยนะคะ
อืม
วันนี้นะคะอ่าถ้าถ้าท่านใดนะคะ ร่วมจะทำบุญนะคะ
อืมอืม
ร่วมทำบุญถวายนะคะ
บอกบุญ
ค่ะ มาบอกบุญนะคะ
อืม
มาบอกบุญให้กับ FC นะคะกะก็ร่วมบุญถวายฉัตรนะคะ ได้ตามกำลังศรัทธาของตัวเองนะคะ
อืม อืม
จะถวายเท่าไหร่ก็ได้นะคะห้าบาทสิบบาทก็แล้วแต่นะคะ
เห็นไหม
สร้างนะฉัตรแก้ว
ค่ะ
อืม
เนี่ยสวยงามมากนะคะ
อืม
นี่นี่นี่เดี๋ยวแม่บ้านให้ดูนะคะวัดดันโอ้รอยอแสงเลย
อืม อืม อืมอืม
เนี่ย
เนาะ
เนี่ย สวย
อืม
แต่มองไม่ค่อยเห็นเลย
ว่าสวย สวยยังไงเนี่ยมองไม่เห็นเนี่ย
สวยนะคะเนี่ยนะมองไม่ค่อยเห็นเลยเนี่ย
มองไม่เห็น
อืม
นะฉัดฉัดมอง
ค่ะ
มองไม่เห็นแต่สวยเนาะ
เห็นแต่ลางๆนะคะ
สวยแบบสลึมสลือ
อืม
เนี่ย
อยู่นะครับ ตอนนี้มันไม่ชัด
อืมสวยแบบสลัวๆ
มันยังไม่ชัดยังสลัวสลัว
นะคะยัง
ฉัด
อืม
มองไม่เพราะว่ามันแสงมันเยอะเนาะ
นะคะ
แสงมันเยอะครับ
เออ
อืม
กลางวันเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอคึมๆอีกนิดนึง
เนี่ยครับ ครึ้ม ๆเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปปริ้นออกมา
อ้าว
ค่ะ
ครับ
เนี่ย
เนี่ย
อื้อฮือสวยเนาะ
เนี่ย สวยงามนะคะ สวยงามมากเลยฉัดนะคะฉัดฉัดนี้นะคะ
อืม ฉัตรเนาะ
กำลังศรัทธาเลยเนาะตั้งแต่ห้าบาทขึ้นไปเนาะ
ค่ะกำลังศรัทธาเลยนะคะสวยงามมากนะคะ
5 บาทขึ้นไปด้วยเหรอ
ขึ้นยอดนะ
บาท 2 บาท
ตั้งแต่หนึ่งบาทขึ้นไปค่ะ
ขึ้นยอดอ่า
อืมนี่อะ
เจดีย์ชัยแก้ว
เพราะว่าหนึ่งบาทก็
ตั้งแต่บาทเดียวขึ้น
มงคลนะคะ
เพราะว่า
หลายๆ
ไป
นะคะ
อา
คือคือน้อยกว่าหนึ่งบาทเขาจะไม่ทำกันคน
เนี่ย
อืม
ทั่วไปนะคนปกติเขาจะไม่ทำกัน
ใช่ไหม
เพราะมันจะไม่เต็มบาท
ไม่มันหายาก มันหายากค่ะ
อืม อืม
เงินห้าสิบมันหายากเลย
อ่า
เออมันนั่นแหละมันไม่
อืม
แต่
เต็มบาทนะครับ
วันนั้นน่ะ
ค่ะ
อา
พร้อมพร้อมยกขึ้นนะ
อืม
ไม่ยากเยอะแยะ
คะ ยกขึ้นไปที่บนยอด
แต่ไม่ทำ
เอ่อเจดีย์นะ
ก็จะไปทำทำไมไม่เต็มบาท
วันเราจะไปทอด
พร้อมยก
เกิดมาไม่เต็มบาทจะทำ
นั่นเหรอ
วันที่ยี่สาม
ยังไง
คนเราเกิดมา
นั่นแหละนะเรา
ถ้าเกิดแล้ว
ก็ไม่เต็ม
ไปพร้อม
เขาเอาเหรียญ
บาทเนาะ
กันนะคะ
สลึงล่ะ แล้วใส่ให้เต็มบาตร
โอ้ยมองไม่เห็นอีกแล้ว
ก็หนึ่งบาทมันก็ได้หนึ่งบาทเนี่ยครับถ้าเต็มบาท
ขอติดรถด้วยนะแต่ไม่ลูก
ไม่ใช่เต็มบาตรพระเนี่ย
สวยงามมากเลยอ่ะ
ก็ได้เหมือนกันค่ะ
ได้ใช่ไหม
ก็วันนั้นนะคะ
ค่ะได้
โอ้
อืม
เราจะ
เจดีย์นั่นเหรอ
เขาจะนับไหวไหมเนี่ย
แต่เวลาไปฝากธนาคาร
ไม่เห็นมาก่อน
เขาไม่เอาเลยเหรอ?
ธนาคารเอาครับ ให้ไปนั่งนับเองนะ
อ๋อ โอ้โฮ
เราจะยกขึ้นไป
อืม
นั่งนับ
บนยอดฉัดนะคะยอดฉัดวันนั้นเลยนะ
มันก็ ก มันต้องชั่งน้ำหนักเอานะ
จองแล้วนะคะหนึ่งกอง
ธนาคารเขาจะนั่งดูนับ
อืม
กฐินนะคะ
เอานับเขาไม่นับ
อา
ค่ะกอง
ให้นะ
นะ
กฐินนะคะ
เออนั่นคือเป็นเรื่องจริง
สาย
ค่ะ
อื้อ
ลงนี้
เอาเหรียญ
ฮือ
สม
บาทไปฝากดูก็รู้เ
กับเป็นสาย
อา
ขาไม่นับให้หรอกครับคุณนับ
บุญจริง ๆ นะคะ
อืม อื้อฮือ
ก็ อ่าเจดีย์นะ เจดีย์ชัยแก้วมงคลนะคะ สร้างฉัตรเนาะฉัตรเขาเรียกฉัตรเนาะ
เขาเรียกฉัตรเหรอ
ค่ะเรียกค่ะ
ฉัตร
ครับ
ผมไม่รู้ ผมนับถือพระสังฆำจั๋ง
ฉัตร
อ๋อเหรอคะนับถือพระสังฆำจัก
สัตว์สัตว์
ม้าป่วย
ฉัตรนะคะมี
ก็ถ้า
สัตว์สัตว์
มี
ทำบุญก็ม้า
สัตว์
ฉัตร
ถ้าเกี่ยวกับม้านะม้า
ไม่ใช่สัตว์
ชอชิง
ป่วย
อืม
ฉัตร
จะไปอัญเชิญพระไตรปิฎกไง
นะ
ครับ
ฉัตรแก้ว
อ๋อ
อืม
นะ
ก็พอดี เพราะเดินทางไกลม้าจะป่วย
ถวายพร้อมกับ วันทอด
ครับ
อ๋อ
กฐินนะคะในวันที่ยี่สิบสามนะคะ
ก็ต้องทำบุญ ถวายม้า
อันนี้ของทางวัดนะคะของทางวัดของเราก็คือต้นกฐินนะคะ
ค่ะ
ต้นกฐินทอดไปด้วยนะคะ
นี่
ทอดไปด้วย
ครับ
นี่นะคะแม่บ้านบอกหอมบอกบุญนะคะบอกบุญนะคะ FC นะคะ
นะคะ วันนั้นนะคะวันนั้นดีนะคะ
บอกบุญนะ
ก็ ท่านใดจะร่วมสร้างนะคะ
ใครจะร่วมทอดกฐินก่อนจะทอดกฐิน
และร่วมสร้างนะคะ
อืม
ต้องฉลององค์กฐินก่อนนะ
ค่ะ
ฉลององค์กฐินเหรอ
อืม เดี๋ยวพี่แดงไปร้องเพลงฉลององค์กฐินนะครับ
15วัน 15คืน ฮะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่
เหรอ
อ๋อจบแล้วครับ
เพียงเท่านี้นะ
นี่อะ
จบแล้ว
คะขอบคุณค่ะ
จบแล้วนะ
ขอบพระคุณมาก
ยังไม่ได้ร้องเพลงอีกเลย
ร่วมสร้างนะคะอยู่ที่
ยังเลย
ๆเดี๋ยวร้องใหม่
ธนาคารธก
อื้อฮือ
ก็ต้องตั้งใหม่ค่ะ
สนะคะ
โอ้ตั้งใหม่
เออ
ธนาคารธกสอยู่ในอำเภอ
เลยให้เร็วเลยว่างั้นเถอะ
ต้อง
นิคม
โอ้โฮ
ตั้งใหม่เลยค่ะ
คำสร้อยนะคะ เลขที่บัญชีนะคะศูนย์สองศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสี่เจ็ดเจ็ด
อืม อืม
หกสองหกนะคะ
อืม อันนี้บัญชีจากไหนเนี่ยบัญชี
ธนาคารอะไรครับ
บัญชีอ
ของใคร?
ธก่ส
า ชื่อบัญชีเจดีชัยแก้วมงคลนะคะวัดดานพระอินทร์นะคะใช่ค่ะ
อ๋อเป็นบัญชีกลางเหรอหรือยังไง?
กลาง
บัญชี
อืม
เป็นบัญชี
กลางที่วัดครับ
บัญชีวัดเนาะ
กลางนะคะ
อืม
ลุงพลไปกับพี่อ๋อเหรอคะ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ไม่แน่ใจ
พี่อ๋อเขาอยู่วัดไม่ใช่เหรอ?
พี่อ๋อยังไม่ได้ไป พี่อ๋อไปโคราชอยู่
ลุงพลป้าแตนไปไหนครับ
อืม นี่นะครับ
ไปกรุงเทพ
คลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
ผมตกข่าวแห่แห่อ๋อเบาเนื้อ
กดไลก์ กดแชร์กดติดตามให้
แม่บ้านก็ตกข่าวเหมือนกัน
ช่องแดงชาแนลด้วยนะครับขอบคุณครับ
อยู่ที่นี่นะคะ